ล่าสุดผู้ใช้งานแอปทางรัฐไม่ต้องใช้บัตรประชาชน ไม่ต้องรอนาน สามารถค้นหาเอกสารแล้วก็เข้ารับการรักษาได้เลยทันที เพียงแค่คลิกเดียวบนมือถือ ดูช่องทางเช็คสิทธิ์การรักษาพยาบาลด้วยตัวเอง ซึ่งต่อไปนี้ก็จะสะดวกสบายกันมากขึ้น แค่ทำในมือถือเครื่องเดียว เป็นบริการใหม่เพื่อสุขภาพคนไทยทั้งประเทศจากแอปทางรัฐ สแกน คิว อาร์ Code ณ สถานพยาบาลที่มีตราสัญลักษณ์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ก็สามารถเข้ารับสิทธิการรักษาพยาบาลได้เลยทันที วิธีง่ายๆก็คือ เปิดแอปทางรัฐเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย เลือกไปที่หมวดหมู่สุขภาพ แล้วก็เลือกสิทธิการรักษาพยาบาล กดไปที่ปุ่มเข้ารับการบริการที่สถานพยาบาล แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ที่สถานพยาบาล ที่มีตราสัญลักษณ์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ แค่นั้นก็เข้ารับการบริการได้เลย นอกจากนี้ในแอปทางรัฐก็สามารถจะเช็คสิทธิ์การรักษาพยาบาลของตนเองได้ รู้ทั้งข้อมูลสุขภาพ รู้ทั้งประเภทสิทธิการรักษา แล้วก็รู้ทั้งสถานพยาบาลตามฐานข้อมูลจากสปสช.ที่เราได้ใช้สิทธิการรักษา แอปทางรัฐก็ยังมีบริการดีๆ ที่มีให้คุณได้ใช้อีกเยอะแยะมากมาย รวมถึงบริการภาครัฐที่มีมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบแปด บริการด้วยกันในแอปเดียว ใช้งานง่าย ใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง